พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ตามสถิติที่เขาทำเวลานี้ก็คือว่า ปีที่แล้วมานี่เป็นปีที่มีคนเสียชีวิตมากที่สุด เพราะโรคโควิดในหลายประเทศ แต่ก็ทางประเทศไทยของเราก็มีอยู่บ้าง และตามหมู่บ้านต่างๆของเราก็มีประปราย วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องความตายอีกสักหน่อย ความตายเป็นเรื่องลึกลับ เป็นปริศนา สำหรับคนที่ ไม่ได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็บอกว่ามนุษย์ก็หลีกเลี่ยงความตายไม่ได้ จนมีคำพูดคำหนึ่งว่า ไม่มีอะไรที่แน่นอนเท่ากับความตาย แม้เรารู้ว่าเราทุกคนต้องตาย แต่เราก็ไม่อยากตายใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องการอยู่ต่อไปในโลก ใช่สิในความเชื่อของเราบอกว่าพระเป็นเจ้าสร้างเรามาเพื่อชีวิตนิรันดร ขณะนั้นก็ตาม เราทางฝ่ายกายเราก็ มีวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ส่วนวิญญาณนั้นจะต้องไปหาพระเป็นเจ้าอันนี้ความเชื่อของเรานะครับ มีการถามว่าจะมีทางชนะความตายไหมล่ะ ถ้าหากความตายเป็นจุดจบของทุกสิ่ง ความหมายของชีวิตคืออะไร ความเชื่อคริสตชนของเราสอนว่า ความตายไม่ใช่โศกนาฏกรรม พระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพสอนว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่เป็นประตูไปสู่ชีวิตนิรันดร เราอ่านในพระวรสารว่า ถ้าเมล็ดพืชที่ตกลงในดินและไม่ตาย มันก็คงจะอยู่ เมล็ดเดียว แต่ถ้ามันตาย มันก็จะบังเกิดผลมากมาย ความตายคือการให้โอกาสแก่ชีวิต ผ่านทางความตายนี้เท่านั้น ที่ชีวิตใหม่จะโผล่ขึ้นมา สังคายนาวาติกันที่สองเขียนว่า ผ่านทางองค์พระคริสต์เจ้า และในพระคริสต์เจ้า ริ้วรอยของความเศร้าโศกและความตาย ก็มีความหมาย พระคริสต์เจ้าได้กลับคืนชีพทำลายความตายด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ คำสอนหลักของพระคัมภีร์พระธรรมใหม่ของเรา คือการกลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้า และเราก็จะเห็นว่าวกไปเวียนมาอยู่เรื่องนี้ว่า ดำรงชีวิตอย่างไรให้มีชีวิตนิรันดรนี่นะครับ และจะได้กลับคืนชีพกับพระคริสต์เจ้าเนี่ย ฉะนั้นหลักคำสอนนี้ก็เป็นข่าวดี ที่บรรดาคณะสาวก เมื่อไปประกาศพระวรสารก็จะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้กลับคืนชีพจากความตายเป็นประกันว่า เราจะคืนชีวิตด้วย เพราะพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของผู้ตายพระคัมภีร์บอกแต่พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าของผู้เป็น ในหนังสือพระวรสารของนักบุญจรบทที่11ข้อ25พระองค์ยังดำรงชีวิตอยู่เสมอ และเราก็จะดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์ เราสวดว่า ข้าพเจ้าเชื่อในการกลับคืนชีพของร่างกายและชีวิตนิรันดร ในบทข้าพเจ้าเชื่อนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รัก สำหรับเราคริสตชน ความตายหมายถึงชีวิต การตายกับพระคริสต์เจ้าก็คือการอยู่กับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ ก็ขอพระองค์ได้โปรดประทานการพักผ่อนให้แก่พี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เขาได้อยู่เย็นเป็นสุข และได้เตรียมตัวสำหรับได้กลับคืนชีพในวันสุดท้ายของชีวิต ของพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ